Are you ready? Yes! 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 One.
ยินดีต้อนรับคณะกรรมการการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้ม ตำแหน่งครูผู้ช่วย ผู้รับการประเมิน นางนพมาศ ประภา ตำแหน่งครูผู้ช่วย กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้า นางนพมาศ ประภา เกิดเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบเอ็ด ปี ภูมิลำเนา อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี คณะครุศาสตร์ สาขาวิชาภาษาอังกฤษ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา เข้ารับการบรรจุแต่งตั้งเป็นข้าราชการครู ตำแหน่งครูผู้ช่วย เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ โรงเรียนวัดบ้านหนองกระทิง อำเภอลำปลายมาศ จังหวัดบุรีรัมย์ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง
งานที่ได้รับมอบหมาย
เจ้าหน้าที่พัสดุโรงเรียน ครูที่ปรึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวันจันทร์ ทำหน้าที่ดูแลความเรียบร้อยและคัดกรองนักเรียนในตอนเช้า ปฏิบัติหน้าที่สอนในรายวิชาภาษาอังกฤษ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ ถึงประถมศึกษาปีที่ หก และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม งานกิจกรรมพัฒนาคุณภาพการศึกษาสำหรับนักเรียนพิเศษเรียนรวม งานห้องสมุดโรงเรียน งานกิจกรรมการพัฒนาการอ่าน เขียน สื่อความภาษาอังกฤษ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หนึ่ง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม งานสหกรณ์โรงเรียน และปฏิบัติงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย การประเมินผลการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าสามารถควบคุมอารมณ์ของตนเองในทุกๆสถานการณ์ วางตัวเหมาะสมต่อความเป็นครู เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียน ใช้ทักษะการสื่อสารที่ถูกต้อง สุภาพ แสดงออกทางอารมณ์ กริยา ท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะ ต่อผู้บังคับบัญชา เพื่อนร่วมงาน ผู้ปกครอง และบุคคลอื่น ด้วยความเคารพ เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆของทางโรงเรียน ด้วยความเต็มใจ ปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรม จริยธรรม เคารพกฎกติกา กฎเกณฑ์ และยึดปฏิบัติตนเป็นพลเมืองที่ดีของชาติ ดำรงตนตามหลักธรรมทางพระพุทธศาสนา เข้าร่วมกิจกรรมวันสำคัญในทางพระพุทธศาสนาเป็นประจำ ปฏิบัติตามระเบียบแบบแผนสังคม ร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่แสดงถึงการเห็นความสำคัญในการร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวกับจารีตประเพณี วัฒนธรรมของชาติ ปฏิบัติตนเหมาะสมกับความเป็นครู ตามจรรยาบรรณวิชาชีพ และมีการเข้ารับอบรมและพัฒนาตนให้มีบุคลิกภาพที่ดีเหมาะกับการเป็นครู พัฒนางานให้ดีอยู่เสมอ มีความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ และเป็นสมาชิกที่ดีขององค์กร เข้าร่วมกิจกรรมต่างๆ เกี่ยวข้องกับวิชาชีพครูอยู่เสมอ เข้าร่วมการอบรมความรู้ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา รับฟังแนวปฏิบัติต่างๆ ตามสื่อช่องทางออนไลน์ ปฏิบัติหน้าที่อบรมสั่งสอนศิษย์ด้วยความเคารพและศรัทธาในวิชาชีพครู ส่งเสริมให้ผู้เรียนเกิดการเรียนรู้ด้วยตนเอง เอาใจใส่ดูแลนักเรียนในการทำกิจกรรมต่างๆ แต่งกายสุภาพเรียบร้อย ถูกต้องตามกาลเทศะ ปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายตามตำแหน่งและงานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย สำเร็จลุล่วง และมีคุณภาพบรรลุตามเป้าหมายที่กำหนด นำความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนและนอกห้องเรียน ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์ ยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เข้าสอนตรงเวลา โดยจัดกิจกรรมที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดทำและจัดหาสื่อการสอนมาใช้ในการเรียนการสอน เพื่อให้เกิดรูปธรรมในการทำความเข้าใจของนักเรียน รวมทั้งสื่อเทคโนโลยีต่างๆ ข้าพเจ้ารู้และตระหนักในหน้าที่ของครู ทุ่มเทเสียสละเวลาในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยการออกแบบแผนการจัดการเรียนรู้ และบันทึกหลังผลการสอน สะท้อนปัญหาในการจัดการเรียนการสอน เพื่อนำมาใช้ในการพัฒนาต่อไป ข้าพเจ้าศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ มุ่งมั่น ทุ่มเทในการทำงาน ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี แสดงเจตคติที่ดีกับวิชาชีพครู ไม่กระทำตนให้วิชาชีพครูเสียหาย ปฏิบัติตนเป็นครูที่ดี มีความรู้ ความสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับศิษย์ได้เป็นอย่างดี ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความภาคภูมิใจ และศรัทธาในวิชาชีพครู แต่งกายชุดข้าราชการที่ถูกระเบียบ สะอาดเรียบร้อย ถูกต้องตามระเบียบของทางโรงเรียน และเป็นแบบอย่างให้นักเรียน การประเมินผลการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้า จัดกิจกรรมเพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเข้าใจในบทเรียน นำผลการวิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้ และตัวชี้วัด มาใช้ในการจัดทำรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ จัดกิจกรรมและส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลาย ใช้เทคโนโลยีการศึกษา ทำให้การเรียนการสอนมีความหมายมากขึ้น ทำให้ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้กว้างขวางและรวดเร็วขึ้น จัดสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ปรับเปลี่ยนบรรยากาศที่ส่งเสริมการเรียนรู้ตามความเหมาะสม ยึดหลักความยุติธรรมในการปกครองชั้นเรียน สอดแทรกคุณธรรมจริยธรรมในชั้นเรียนเสมอ และพัฒนาผู้เรียนโดยดำเนินการตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ศึกษาและรวบรวมข้อมูลของผู้เรียนเป็นรายบุคคล ออกเยี่ยมบ้านและติดตามนักเรียนเป็นรายบุคคล สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้ปกครองในการให้คำปรึกษาเพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาผู้เรียน ข้าพเจ้าพัฒนาตนเองอย่างรอบด้านและต่อเนื่อง มีการเข้ารับการอบรมต่างๆ ทั้งการอบรมในรูปแบบออนไลน์ และการอบรมณสถานที่จริง พร้อมทั้งมีการรายงานการเข้าร่วมการอบรมให้ผู้บังคับบัญชาทราบ แลกเปลี่ยนเรียนรู้และหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาร่วมกันกับครู ผู้บริหาร ผู้ปกครอง และเพื่อนร่วมวิชาชีพ เพื่อนำมาปรับใช้ในการเรียนการสอน ศึกษาหาความรู้ข่าวสารใหม่ๆจากทุกช่องทาง ให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการจัดกิจกรรมต่างๆ ตามที่ได้รับมอบหมาย เพื่อให้บรรลุเป้าหมายร่วมกัน ยึดหลักการทำงานดังนี้ วัตถุประสงค์และการจัดกิจกรรม ลำดับความสำคัญในการทำงาน และผลการทำงานโดยได้รวบรวมไว้ในรายงานการประเมินตนเอง หรือ เอส เอ อาร์ ในแต่ละปีการศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมที่องค์กรวิชาชีพ ทั้งภายในและภายนอกองค์กร จัดเพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กับบุคคลในแวดวงการศึกษา โดยมีเกียรติบัตรและการอบรมที่รวบรวมไว้ดังที่กล่าวไป ปฏิบัติหน้าที่ตามที่ได้รับมอบหมายด้วยความเต็มใจ เต็มความสามารถในทุกๆงานที่ได้รับมอบหมาย ช่วยเหลือโครงการและกิจกรรมต่างๆ เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยี และนำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน ใช้สื่อมัลติมีเดีย สื่อการสอน PowerPoint ใช้คอมพิวเตอร์เพื่อเชื่อมต่อกับโทรทัศน์ เพื่อช่วยในการสอน นอกจากนี้ยังมีการนำโปรแกรมที่สนับสนุนการศึกษามาใช้ในการสร้างสื่ออีกด้วย
Hello everyone.
Hello everyone.
My name is ศิริรัตน์ พัสวงศ์ nickname พิม
My name is ธนพร ลาพันธ์ nickname ปิ่น
My name is ปริชาติ พิงพนาว nickname กัน
วันนี้พวกเราจะมานำเสนอกริยาสามช่อง เชิญรับชมรับฟังได้แล้วค่ะ ขอบคุณค่ะ Drink drank drunk ดื่ม Fall fell fallen ล้ม
Stand stood stood ยืน Step trod trodden เดิน
Sleep slept slept นอน Cut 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 ตัด
ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านในการประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยในครั้งนี้ ผู้รับการประเมินขอน้อมรับคำแนะนำต่างๆ เพื่อไปปรับใช้ในการพัฒนาตนเองและการสอนต่อไป ขอขอบคุณค่ะ